สวัสดีครับเพื่อนๆ วันหยุดนะฮะก็มาหา วิธีการดูแลบอนสี นะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ยัง ยังยังไม่ค่อย ไม่ไม่ไม่ค่อยรู้จักวิธีการปลูกนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็จะรู้เยอะนะฮะแต่ก็จะมาบอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเพื่อ ทำให้บอนสีโตแล้วก็ประหยัด นะสิ่งที่ผมจะทำจะเน้นก็ส่วนใหญ่ ก็คือ ประหยัด นะฮะแล้วก็ สามารถนำไป สร้างมูลค่าได้ นะครับส่วนใหญ่ต้นไม้ ในบ้านก็จะซื้อมาเหมือนกัน นะฮะซื้อมาแล้วก็มาทดลอง ก็ให้เพื่อนๆ ได้ศึกษาไปด้วย นะฮะแล้วก็มีอะไรก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ สำหรับผู้ที่ติดตามใหม่ๆก็ ที่ผมก็จะหาสิ่งที่ดีๆ ที่มันมีประโยชน์ให้มากที่สุดนะฮะ ฝากติดตามคลิปก่อนๆ ที่ผ่านๆมานะฮะ เกือบร้อยคลิป อันนั้นคือจากประสบการณ์ทั้งนั้น ไม้หลายๆชนิด ทั้งว่าน ทั้งบอนสีทั้งไม้ที่แปลกๆที่ที่ผมทำไว้ก็อันนั้นคือทำจาก ประสบการณ์แล้วก็ข้อมูลที่ ถามจาก ผู้ที่มีความรู้คนเก่าๆนะฮะก็ฝากเพื่อนๆลองไปติดตามดูนะฮะคลิปก่อนๆ ทุกคลิปมีประโยชน์หมดนะฮะ จากประสบการณ์ นะฮะ ที่จะมาบอกวันนี้ก็คือ ส่วนใหญ่จะเน้นการดูแล นะแต่เพื่อนๆจะปลูกต้นอะไรก็ ไม่เป็นไรแล้วแต่ อันนี้ผมก็ชอบหลายๆชนิด ก็นำมาปลูกในบ้านแล้วก็ศึกษา ชอบศึกษานะฮะว่าผลกระทบทำยังไงให้โตเร็ว ไม่ตาย นะฮะ ส่วนใหญ่ก็ตายก็มีเยอะที่ทดลองนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ของการปลูกต้นไม้นะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราซื้อมาเราก็ได้ ได้ประโยชน์อยู่แล้วได้ได้ได้คุ้มค่าอยู่แล้วที่เราซื้อมาแต่ถ้าเรามันมีหน่อออกมาหรือมาขยายพันธุ์ มาผ่าหัวก็สามารถนำไปต่อยอดไปไปขยายพันธุ์ไปขายได้นะอันนึงคืออีกส่วนหนึ่งที่ ได้รับ ได้รับผลพลอยได้จากการปลูกต้นไม้นะฮะ ก็จะมาให้เพื่อนๆชมวันนี้ อันนี้ก็คือง้าวกวนอู นี่ก็ซื้อมาผมก็ซื้อมานะฮะ ก็ยังไม่รู้ว่าข้างในเป็นไงแต่ผมคิดว่าน่าจะจะคล้ายๆฮกหลง เพราะฮกหลงการการขยายพันธุ์การแยกหน่อก็คล้ายๆกัน นะฮะแต่ก็จะลองรื้อให้เพื่อนๆดูเผื่อเพื่อนๆจะไม่ต้องไปรื้อที่บ้าน เผื่อเพื่อนๆยังไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นยังไง นะฮะอันนี้ก็ยัง ก็โตสวยอยู่ก็ฟุตกว่าๆนะฮะก็กำลัง แตกหน่อเดี๋ยวจะลองรื้อให้เพื่อนๆดูเพราะว่า ถ้ารื้อแล้วก็ จะได้จะได้เห็นว่าข้างในเป็นไง นะฮะ อันนี้ บอนสีนี่ฮะ เกือบทุกชนิดแช่น้ำได้แหละเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการแช่น้ำแล้วก็ ทำยังไงไม่ให้ยุงไม่ให้ยุงลงไปไข่ นะฮะแล้วก็ทำไงให้สวยๆ ให้กระถางสวยมองแล้วสวย นะเดี๋ยวผมจะบอกตอนท้ายนิดหนึ่งนะฮะ ก็คือจะรื้อรื้อให้ดูก่อน ว่าว่าข้างในมีไง ส่วนใหญ่ต้นไม้ทุกชนิดก็จะเป็นแบบนี้ นะบอนสีจำไว้เลยนะฮะน้ำแช่น้ำได้ ประมาณสัก คลิปก่อนๆที่ผมจะบอกไว้ตลอดก็คือการ การดูแลการปลูกส่วนใหญ่จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเป็นอย่างนั้นนะฮะ ก็จะลองจะรื้อให้เพื่อนๆดูว่าเป็นยังไงเพราะ ตระกูลไม้ที่มีหัวนี่ ไม่ค่อยตายตายยาก นะรื้อเลยนะฮะ ก็อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงข้างในมีอะไรบ้าง นะฮะ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปรื้อที่บ้าน อันนี้ผมก็ อาศัยเปลี่ยน เปลี่ยนลงในกระถางเลย นะฮะ ก็รื้ออันนี้ก็เปลี่ยนลงไปเลย นะฮะส่วนใหญ่ไม้หลายๆชนิดก็จะเหมือนเหมือนกันมีหัว บอนสีจะเป็นหัว แต่อยากจะรู้ว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง แต่ถ้าฮกหลงนี่เขาจะเป็น ก็เป็นหัวถ้าเป็นเป็นหัวเล็กๆเขาก็จะหลุดจากต้นแม่ ส่วนใหญ่ไม้ตระกูลหัวจะเป็นอย่างนั้นหัวอบน้ำจะเป็นแบบนั้น แต่อยากจะดูต้นนี้ว่าเป็นยังไง ไม่ต้องกลัวฮะถ้า ไม่ต้องกลัวตาย อยู่ในบ้านเราแล้วไม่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 มีอะไรเสียแล้วเพราะเราได้เห็นความสวยแล้ว นะฮะ หลังจากนั้นก็จะให้เพื่อนๆชมว่าเป็นยังไงอันนี้คือเงาเงากวนอู เป็นไม้เก่าๆบอนสีเก่าๆที่มีความทนทาน นะฮะ จะรื้อให้เพื่อนๆชมสักนิดหนึ่งเพราะผมก็ยังไม่รู้ว่าข้างในเป็นไง นะฮะ ต้นหน่อก็เริ่มออกแล้วนะนี่คือเงากวนอู เพราะว่าวันหยุดนะก็ รื้อและก็ศึกษา ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ นะฮะ ไม้ตระกูลหัว นะฮะ ก็ หัวแบบนี้ก็เขี้ยวเริ่มออก เหมือนกับต้นไม้ทั่วๆไป เหมือนกับบอนสีทั่วๆไปอันนี้มีเขี้ยวแหละ แล้วก็จะเป็นหน่อนะอันนี้คือ ภายภายในต้นที่เรามองไม่เห็น ที่อยู่ในกระถางจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะอันนี้คือเงากวนอูหรือไม้บอนสีชนิดอื่นก็คล้ายๆกัน นะจะเป็นแบบนี้ หัวจะอยู่ด้านล่าง แล้วก็หน่อ หน่อหน่อหน่อที่อยู่ข้างๆนี่ เดี๋ยวถ้ามันแก่นิดนึงเราก็สามารถดึงออกไป ไม่ต้องเอาหัวไปผ่า นะฮะมันก็ได้เหมือนกันแยกแยกขยายพันธุ์ได้เหมือนกัน แล้วจะลองดึงดูสักต้นนะให้เพื่อนๆชมเผื่อเพื่อนๆเข้ามาใหม่ อาจจะยังไม่ค่อยรู้ว่าข้างในมันเป็นยังไง นะก็คล้ายๆหัวหอม หัวหอมหัวกระเทียมจะเป็นแบบนั้น พอหัวแก่ๆใหญ่ขึ้นเขาก็จะหลุดจากต้นแม่ นะ อันนี้ก็สามารถนำไป ขยายพันธุ์ได้อีก หนึ่งต้น นะจากต้นแม่ แล้วก็ไปปลูก นี่ได้ขยายพันธุ์อันนี้ก็ยังมีหน่ออีก ก็ไม่เป็นไรเราก็จะไม่ต้องแยกกันเอาไว้เอาไว้ ช่วยให้หาอาหาร เพราะต้นไม้บางชนิดนะฮะ หลายๆชนิดอะลูกก็ก็อาหารช่วยหาอาหารช่วยแม่ช่วยแม่เนี่ยหาอาหารได้ ต้นหน่อเนี่ยคือต้นลูกเนี่ย นะคลิปเก่าๆที่ผมทำไว้ก็มีอยู่ก็อธิบายอยู่ว่าลูกเลี้ยงแม่ก็คือเอาหน่อเนี่ยมาช่วยหาอาหาร หาอาหารให้ให้ให้กับต้นแม่ต้นแม่ก็จะได้แข็งแรง นะ อันนี้ก็จะเอาออกแค่ต้นเดียวพอให้เพื่อนๆชมเฉยๆว่า ลักษณะโครงสร้างของข้างในมีอะไรบ้าง ก็เป็นแบบนี้ นี่คือหัวของของ ของของของว่าน ว่านชนิดนี้บอนสีชนิดนี้นะฮะ ง้าวกวนอู ก็มีเขี้ยวแหละมีเขี้ยวหลายเขี้ยวเดี๋ยวคงหน่อเยอะ นะฮะ ก็จะทำวิธีการปลูกให้เพื่อนๆก็เอาลงกระถางไปเลย นะฮะก็จะปลูกให้เพื่อนๆดูเลยก็ก็ใส่กระถาง ที่ก่อนๆที่บอกก็คือถ้าใส่กระถางดินนะ ถางดินเผาเนี่ย ความชื้นจะจะอยู่ได้นาน นะฮะแล้วก็ทำให้ต้นไม้โตเร็ว ครับก็ปลูกปกติเหมือนกับต้นไม้ทั่วๆไป ดินก็อย่าใส่เยอะ อย่างคลิปก่อนๆที่ ที่ผมบอก ก็ประมาณสักต่ำกว่ากระถางสักประมาณทั้งนิ้วหรือสองนิ้ว แล้วก็เอาต้นนี้ปลูกไปไม่มีอะไรมากปกติ มันก็ต้นไม้ทั่วๆไป แผ่รากให้กว้างๆรากแผ่ให้ไปไปรอบทิศเลย ก็คงไม่มีอะไรมากครับวิธีการปลูก ส่วนใหญ่จะบอกไปหมดแล้ว นะฮะครับปลูก แล้วก็ กระถางนะฮะ กระถางกระถางที่จะปลูกบอนสีเนี่ย เราจะเอาแบบ แบบอย่างนี้ก็ได้ฮะ อย่างเงี้ยเราก็ อันนี้คือที่ผมเอาหินมาใส่นี่คือวิธีการ กันยุงไปไข่ นะฮะ เพื่อนๆก็ลองทำได้ อันไหนที่เราไม่ได้ใช้ถาดรองเนี่ยให้ใหญ่ๆไว้หน่อย ให้ใหญ่ๆไว้กระถางเยอะๆ กว้างกว้างออกจาก จากกระถางสักนิ้วสองนิ้วนะฮะ เพื่อจะได้ใส่หินได้ ใส่หินได้กันยุงลงไปไข่ นะฮะกันยุงได้ เพื่อนๆก็ลองไปทำดู น้ำก็จะขังอยู่ในนี้ฮะ อันนี้ยังมีน้ำอยู่นะฮะเนี่ย เห็นไหมฮะ คือมีน้ำน้ำน้ำอยู่ในถาดเพราะบอนสีนี่ต้องแช่น้ำไม่ได้เลย นะเขาไม่ตาย แช่น้ำให้เต็มให้เอาน้ำใส่ให้เต็มเต็มถาดเลย แล้วเอาหินใส่ไปให้เต็มแล้วก็เอาน้ำใส่ ยุงก็จะลงไปไข่ไม่ได้ นะเพราะเพื่อนบางเพื่อนบางท่าน สามวันสี่วันถ่ายน้ำออกทีบอกไม่จำเป็นมันจำเป็นต้องไปเทน้ำทิ้ง เพราะน้ำที่อยู่ใต้กระถางนี่ คือสารอาหารดีๆทั้งนั้นเลย ที่ที่ไหลจากในดินไปก็จะไปกองอยู่ข้างล่าง ถ้าเราไปถ่ายทิ้งเท่ากับ เอาธาตุอาหารบางชนิด ที่ต้นไม้เขาชอบอ่ะ เททิ้ง นะฮะเพื่อนๆไม่ต้องไปเทเพื่อนๆเอาหินมาใส่แทน ใส่รอบๆแบบนี้ กันยุงลงไปไข่ได้ แล้วก็น้ำไม่ต้องไปเท นะแช่ไว้ได้เลย บอนสีแช่ไว้ได้ไม่ตายนะฮะ ต้นนี้ก็เหมือนกันฮะ ก็ทำเหมือนกันเอาหินมาใส่ก็จะก็จะดูทำให้ให้สวยมากขึ้น นะครับเพื่อนๆก็ลองไปทำดู นะน้ำไม่ต้องไปถ่ายทิ้ง แช่ไว้ได้เลย แต่มีวิธี ไม่ให้ยุงลงไปไข่ก็เอาหินก็เล็กๆมาใส่ นะก็จะได้ความสวย นะครับเอาไปตั้งตรงไหนก็ได้ ในบ้านเราไม่ต้องกลัวยุงนะนี่คือวิธีการ ไม่ให้ยุงไม่ให้ยุงลงไปไข่ในน้ำ ที่ที่บอนสี ที่เราปลูกบอนสีนะเพราะว่าบอนสีเนี่ยเขาชอบน้ำอยู่แล้ว เพราะว่ากระถาง อย่าง ถ้าเพื่อนมีกระถางอันนี้ยิ่งดีฮะ กระถางที่ไม่มีตูดเนี่ย กระถางบัวเนี่ย ปลูกบอนสีดี เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่า น้ำไม่ต้องไหลออกไปนอก เราเจาะอันนี้ผมเพิ่งเจาะเมื่อกี้เนี่ย ก็เจาะขึ้นมาประมาณสักนิ้วหนึ่งเจาะ เจาะมาข้างล่างเขาก็จะตัน นะเพื่อนๆก็เจาะมาสูงประมาณสักนิ้วหนึ่งหรือสองนิ้วนิ้วเดียวพอ สูงจากนี้นิ้วหนึ่งนะฮะเจาะ เจาะรูเพื่อระบายน้ำมันออก ส่วนข้างล่าง ส่วนต่ำจากตรงนี้ลงไปเนี่ยน้ำเขาจะขังอยู่ น้ำเขาจะขังอยู่นะฮะ เราก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อย ผิดจากกระถางผิดจากกระถางที่มีรูแบบนี้ นะอันนี้ถ้าเรารดปุ๊บน้ำจะไหลออกไปเลย นะฮะแต่ถ้าอันนี้เขาจะไม่ไหลออก นะฮะ เขาก็จะมาขังอยู่ช่วงนี้ นะฮะก็ทำให้ดินชุ่มชื้นตลอด ใช้กระถางบัวก็ได้กระถางที่ตูดตูดไม่ทะลุเนี่ย แล้วเพื่อนๆก็มาเจาะ เจาะให้สูงสักสักนิ้วหนึ่ง ถ้าถ้าเผื่อเขาล้นปุ๊บเนี่ยเขาก็จะหยดออกตรงนี้เองรูนี้เอง นะครับแล้วเอาเอาถาดรองปกติ ถาดรองก็รองปกติ นะฮะ พอถาดรองตัวนี้ปุ๊บเนี่ยน้ำก็จะไม่ขังเราไม่ต้องเอาน้ำไปขังนอกอันนี้คืออีกวิธีการหนึ่ง ไม่ต้องให้น้ำไปขังในถาด นะฮะ เพื่อนๆก็ต้องใช้กระถางแบบนี้ ใช้กระถางที่ไม่มีตูด นะฮะที่ไม่มีรูข้างล่างเนี่ย ที่มันทึบๆอ่ะกระถางปลูกบัว แล้วเพื่อนๆก็เจาะ เจาะสูงขึ้นมาสักหนึ่งนิ้ว น้ำเขาจะมาขังอยู่ในนี้ ขังอยู่ในตูดกระถาง นะฮะเขาก็จะมาไหลออกไปข้างนอก ยุงก็ยุงก็ไม่ไม่มาไข่ นะเพื่อนๆก็ลองไปทำดูซื้อกระถางแบบนี้ก็ได้ฮะปลูกบัวเนี่ยมาแล้วก็มาเจาะ เจาะแค่รูเดียวพอ ถ้าเรารดน้ำเยอะเดี๋ยวเขาจะหยดออกตรงนี้เอง นะฮะแล้วเพื่อนๆก็หา หาถาดรองหาถาดรองมาตั้ง ก็ก็ประคองไม่ให้น้ำหยดออกไปนอกเฉยๆนะครับ หรือถ้ามีถาดรองก็ตั้งแบบนี้แล้วก็เอาหินมาใส่รอบๆก็ได้ก็สวย นะอันนี้คือวิธีอีกวิธีการหนึ่งที่ ไม่ให้น้ำไหลออกใช้กระถางที่ไม่มีตูด ที่ตูดตันๆแล้วเพื่อนๆก็เจาะ นะครับเพราะว่า ปลูกบัว กระถางที่ปลูกบัวเนี่ยมาปลูกบอนสีได้สบาย เพราะว่าขังน้ำไม่ได้เยอะ นะฮะเพื่อนๆก็ลองไปทำดูแบบนี้ นะทำแบบนี้ก็ได้ นะยุงก็จะไม่ไปไข่ อันนี้คือวิธีการดูแล บอนสี แล้วก็ให้ ความชุ่มชื้นตลอดและ สิ่งที่สำคัญก็คือแสงแดด นะต้องให้เขาโดนแสงแดดอย่างคลิปหลายๆคลิป ก็ฝากฝากเพื่อนๆไปดูคลิปเก่าๆย้อนหลัง ทุกคลิปมีประโยชน์หมด นะเพื่อนๆสามารถนำไป สร้างประกอบอาชีพได้นะจากประสบการณ์ ก็ก็จะหาสิ่งที่ดีๆมาบอกเพื่อนๆ ขอบคุณครับที่ติดตาม